สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรียนรู้ชีวิตพืชต่อนะคะ บทที่ 1 ก็คือการดำรงชีวิตของพืช นะคะ มาดูแบบฝึกหัดหน้าที่ 38 ต่อนะคะ มันเป็นตารางที่ 2 เป็นการ บันทึกผลการทดลองนะคะ มาดูตารางที่ 2 นะคะ บันทึกผลการสังเกตลักษณะต้นถั่วหลังการ ทำการทดลองผ่านไป 10 วัน ซึ่งของเพื่อนบางคนนะคะที่ทดลองตั้งแต่วันที่ครูสั่งงาน จะได้การทดลองนี้ได้ชัดเจน จะเห็นการทดลองนี้ชัดเจนนะคะ การทดลองที่ 1 ของเราก็จะ เกี่ยวกับแสงมีผล ต่อการเจริญเติบโตของพืชหรือไม่นะคะ มาดูกระป๋องที่1นะคะ ที่ได้รับแสงนะคะ ความสูงของต้นถั่วนักเรียนก็เอาตามความเป็นจริงที่นักเรียนปลูกไว้นะคะจำนวนใบ ก็ตามที่นับได้จริงนะคะ ขนาดของใบ ของคุณครูนะคะดูขนาดของใบก็บันทึกไปใบมีขนาดใหญ่นะคะ ต่อไปสีของใบนะคะ ที่ได้รับแสงก็จะมีสีเขียว ใบมีสีเขียวอ่อนนะคะ บางใบสีเขียวสดนะคะ ต่อไปมาดูกระป๋องที่2บ้างนะคะ ความสูง นักเรียนก็วัดตามความสูงนะคะ คนที่ ทำการทดลองมันก็จะมีผลการทดลอง มาวัดได้นะคะ ต่อไปจำนวนใบค่ะ ตามความเป็นจริง ขนาดของใบ มีใบขนาด เรียวเล็ก นะคะ สีของใบ มีสีเหลืองซีด บางใบ มีสีเหลืองอ่อนเกือบเป็นสีขาวนะคะ คุณครูเห็นอยู่คนที่ถ่ายรูปส่งมา แต่ผลการทดลองจะได้ชัดเจนอยู่นะคะ อันนี้มาดูสรุปผลการทดลองบ้างนะคะ จากการทดลองพบว่า ต้นถั่วที่ได้รับแสงแดดเป็นยังไงคะ มีการเจริญเติบโตได้ดี โดยต้นถั่วจะมี ลำต้นแข็งแรง มีใบสีเขียวนะคะ ขนาดใหญ่และมีใบที่งอกใหม่เพิ่มขึ้น ส่วนต้นถั่วที่ไม่ได้รับแสงแดด เป็นไงคะ มีการเจริญเติบโตช้า โดยต้นถั่วจะมี ลำต้นผอมซีด ไม่แข็งแรง มีใบสีเหลืองซีดเรียวเล็กไม่สมบูรณ์ ดังนั้นแสดงว่าแสงมีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชไหมคะ มีผลนะคะ และผลการทดลองนี้ก็ตรงตาม คาดคะเนไว้นะคะสำหรับชั่วโมงนี้ให้นักเรียน บันทึกผลการทดลองของตัวเองนะคะ วัดต้นถั่ว ขนาดของต้นถั่วตามความเป็นจริง แล้วก็สรุปผลตามที่คุณครูพาสรุป แล้วก็ส่งผลการทดลอง มาที่ ใบ อัลบั้มส่งงานคุณครูด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปต้นถั่วแนบมาดูด้วยนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้ก็สวัสดีค่ะ